สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา นำเสนอตัวโปรแกรมนะครับ ที่ไปเที่ยวแถวตะวันออกกลางนะครับ ผมแถวอาหรับอย่างนี้เนาะนะครับ ก็มีหลายๆโปรแกรมนะครับ ที่ลูกค้าทักและก็สอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ผมค่อนข้างเยอะพอสมควร ก็มีหลายโปรแกรมมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งแบบที่จองแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่จองนะครับ ผมมีหลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยมา นำเสนอในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ในหลาย ๆ โปรแกรมนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทางทีม ของเรานะครับ ผม MADELA TRAVEL จำกัดนะครับ มีหลาย ๆ โปรแกรมนะครับที่ หลายคนเริ่มจะเดินทางแล้วนะครับ ผมเริ่มจะวางแผนเดินทาง ช่วงสงกรานต์นะครับ ช่วงสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นช่วงของ high season ของประเทศไทยนะครับ แล้วแถบตะวันออกกลางนะครับ อากาศก็ไม่ได้ร้อนมาก อากาศเย็นๆนะครับ ผมอากาศเย็นๆนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ในส่วนของการแนะนำนะครับโปรแกรมนะครับ ให้ทุกๆท่านนะครับ ทราบแล้วกันนะครับ ผมก็ว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดในส่วนของโปรแกรมนะครับ หลายๆคนนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็มารับฟังกันได้นะครับ ผมดูนะครับผมสำหรับเป็น ไกด์นะครับ guideline นะครับในการเดินทางว่าคุณจะไปเส้นทางไหนนะครับ โปรแกรมไหนนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อยากให้สอบถามเข้ามาเยอะๆนะครับ ผมในส่วนของโปรแกรมทัวร์เนาะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำตรงนี้นะครับ ทุกท่านจะได้เห็น โปรแกรมนะครับ โปรแกรมทัวร์ไปด้วยกันนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ผมขอเริ่มในส่วนของตัวโปรแกรมซูเปอร์นะครับผม Super Grand นะครับอียิปต์นะครับ โปรแกรมนี้ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่หลายคนนะครับให้ความสนใจมากอยู่พอสมควรนะครับผมหลายคนให้ความสนใจมากอยู่พอสมควรในส่วนของตัวโปรแกรมซูเปอร์นะครับผม Super Grand อียิปต์นะครับเดินทางช่วงสงกรานต์นะครับ ผมเดินทางช่วงสงกรานต์นะครับโอเค เดี๋ยวเรานะครับผมในเข้าสู่ในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับของโปรแกรมนะครับที่ท่านเดินทางไปเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงครับผมมองไม่เห็นนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นนะครับ ผมเพราะว่าสายตาสั้นนะครับ สายตาสั้นนี่สั้นมาได้หลายปีแล้วแรกๆผมไม่เคยใส่แว่นเลยนะครับ ตอนแรกผมไม่เคยใส่แว่นเลยนะครับ พอทำงานทัวร์ไปนานๆนะครับ มันก็เริ่มแบบว่า สายตามันก็เริ่มสั้นเนาะนะครับผมเริ่มสั้นเพราะว่าเราอยู่หน้าจอคอมตลอดนะครับ เดี๋ยวนะครับพาทุกท่านนะครับไปเยือนนะครับเมืองแห่งอารยธรรมนะครับพันปีนะครับผมเมืองแห่งอารยธรรมพันปีก็คือ อียิปต์นะครับผมอียิปต์นะครับอียิปต์เดี๋ยวผมขอลดเสียงลงนิดนึงนะครับผมเมืองแห่งอารยธรรมพันปีก็คืออียิปต์นะครับเป็นเมืองนะครับที่ เป็นประเทศนะครับผมที่ได้รับความนิยมนะครับจากหลายๆ นักท่องเที่ยวจากหลายๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเด่นในเรื่องของพีระมิดนะครับได้ขี่อูฐนะครับผมแล้วก็ไปชมของสฟิงซ์นะครับผมสฟิงซ์ที่อียิปต์นะครับก็คือเป็นเมืองแห่งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำไนล์นะครับผมเมืองแห่งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำไนล์นะครับที่อียิปต์นะครับอียิปต์ อันนี้นะครับโปรแกรมนี้ผมแนะนำก็คือเดินทางช่วงวันที่11นะครับ11เมษายนนะครับเป็น11เมษายนเป็นการเที่ยวครบจบที่เดียวตั้งแต่เหนือจรดใต้นะครับเดินทางโดยสายการบินนะครับ Emirates Airlines นะครับผมเดินทางโดยสายการบิน Emirates Airlines เป็นสายการบินที่ Premium Airlines นะครับนั่งเครื่องบินลำใหญ่นะครับนั่งเครื่องบินลำใหญ่แล้วก็เป็นโปรแกรมนะครับที่เราได้เที่ยวครบแล้วก็มีบินภายในประเทศด้วยนะครับผมมีบินภายในประเทศท่านจะได้ไปสัมผัสถึงนะครับ ความยิ่งใหญ่นะครับของพีระมิดนะครับของอียิปต์แล้วก็ไปชมนะครับในส่วนของตัวสฟิงซ์นะครับผมสิงโตตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ได้ล่องเรือนะครับแม่น้ำไนล์นะครับแล้วก็ได้พักบนเรือด้วย2คืนนะครับผมพักบนเรือ2คืนโปรแกรมนี้นะครับเริ่มมีนักท่องเที่ยวแล้วก็มีหลายๆท่านนะครับให้ความสนใจแล้วก็เริ่มที่จะ จองทัวร์แล้วก็เริ่มที่จะเดินทางกันอยู่พอสมควรนะครับผมตอนนี้ก็คือของมาเดลานะครับก็มีลูกค้าจองแล้วนะครับส่วนวีซ่าหลายๆคนกังวลว่าต้องทำวีซ่ายังไงนะครับวีซ่าท่านถ่ายแค่รูปหน้าพาสปอร์ตมาอย่างเดียวนะครับก็คือ ถ่ายให้เห็นข้อมูลทั้งหมดนะครับถ้าท่านจองทัวร์เดี๋ยวทางเรานะครับจะ ส่งตัวอย่างไปให้ดูนะครับเพราะว่าเรายื่นวีซ่าเป็นแบบกรุ๊ปเนาะนะครับแบบกรุ๊ปนะครับก็จะยื่นภายในสัปดาห์นี้แหละครับผมก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับผมสิ้นเดือนนี้ก็จะต้องยื่นในส่วนของตัววีซ่ากรุ๊ปแล้วเพราะว่ามันต้องใช้เวลาหลายวันในการพิจารณาในการ approve วีซ่านะครับตัวนี้นะครับราคานะครับผมที่นำเสนอไปนะครับรู้สึกประมาณ 90,000 กว่าบาทเองนะครับราคาไม่แพงนะครับรวมในส่วนของวีซ่ากรุ๊ปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว อียิปต์นะครับผมอียิปต์นะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับลองพิจารณาดูนะครับเป็น Super Grand นะครับผมอียิปต์นะครับผม Super Grand อียิปต์นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีอีกโปรแกรมนะครับผมที่ลูกค้าได้ สอบถามเข้ามาแล้วก็ได้จองนะครับส่วนท่านที่จองช่วงวันที่18ในช่วงวันที่8เมษายนตอนนี้คือเต็มแล้วเนาะนะครับตัวนี้นะครับสำหรับท่านไหนนะครับผมที่ พอจะมี เวลานะครับไม่ได้เยอะนะครับผมก็สนใจเป็นโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับผมโปรแกรมนี้นะครับก็จะเป็นตัวอียิปต์เช่นกันนะครับผมเป็นตัวอียิปต์เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีให้เลือกนะครับในหลายๆโปรแกรมนะครับผมในหลายวันเดินทางนะครับไม่ว่าจะไปในส่วนของตัวพีระมิดนะครับสฟิงซ์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของกิซ่านะครับพีระมิด นะครับผมขั้นบันไดนะครับเนาะอันนี้ก็คือจะได้ชมในส่วนของหลุมศพฟาโรห์นะครับที่สำคัญคือท่านจะได้ของที่ระลึกสุดพิเศษนะครับจากอียิปต์นะครับผมก็จากทัวร์ของเรานี่แหละนะครับเราแจกให้ท่านเลยนะครับผมเป็นทัวร์ต้นตำรับรับทัวร์อียิปต์ดีๆนะครับที่สุดแห่งปีกับผู้บุกเบิกเส้นทางอียิปต์ในประเทศไทยนะครับผมคือ center นี้เราบอกเลยว่า center นี้เราค้าขายกันมาแล้วก็ของค่อนข้างจะ special นะครับผมแล้วก็เรื่องของ ความเป็นมืออาชีพนะครับผมในเรื่องของการทำในส่วนของตะวันออกกลางในส่วนของ การทำเส้นทางนี้นะครับเพราะว่าเขาทำมานานมาหลายปีแล้วผมก็ อยากจะแนะนำนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีก center หนึ่งนะครับที่เราให้การ ไว้ใจนะครับผมให้ความไว้วางใจแล้วก็ส่งลูกค้าไปตลอดนะครับใครสนใจโปรแกรมเต็มนะครับก็สอบถามกันเข้ามาเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่า มีตัวโปรแกรมเต็มหรือเปล่าแป๊บนึงนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดดูก่อนนะครับว่ามีโปรแกรมเต็มให้ทุกท่านไหม เดี๋ยวขอคลิกดูก่อนนะครับตัวนี้ 50,000 กว่าบาทเองนะครับ 53,000 บาทนะครับผมตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับประมาณ 53,000 บาทนะครับ ผม 53,000 บาทก็ถือว่าราคาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับราคาโอเคเลยแหละนะครับราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพง ตัวนี้นะครับผมก็คือมีเดินทางวันที่ 31 นะครับผมมีนาถึงวันที่ 5 เมษายนนะครับผมแล้วก็วันที่ 4 นะครับเมษายนถึงวันที่ 9 นะครับแล้วก็ช่วงสงกรานต์ก็มีนะครับช่วงสงกรานต์ราคาอาจจะเพิ่มมานิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับในช่วงของช่วงสงกรานต์เนาะนะครับถ้าใครสนใจนะครับเดินทางช่วงสงกรานต์นะครับก็ แนะนำสอบถามเข้ามาเลยนะครับเดินทางวันที่ 13 ถึง 18 เมษายนนะครับผมเดินทาง 13 ถึง 18 เมษายนตัวนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับตัวโปรแกรมทัวร์นะครับเดี๋ยวผมขอย่อลงมาอีกนิดนึงนะครับทุกท่านจะได้เห็นนะครับตัวเต็ม นะครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวโปรแกรมทัวร์ก็คือเป็นอียิปต์นะครับผมอียิปต์6วัน4คืนเดินทางโดยสายการบิน WY นะครับ WY คือสายการบินอะไรทุกคนรู้ไหมนะครับผมเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่รู้รู้อยู่นะครับผมสายการบินนะครับWY คือสายการบินโอมานนะครับผมโอมานแอร์เราต้องไปเปลี่ยนเครื่องนะครับผมที่โอมานนะครับก็เป็นสายการบิน premium airline เช่นกันนะครับผมเป็นสายการบินที่ premium airline เช่นกันนะครับในส่วนของตัวโอมานแอร์นะครับสายการบิน premium airline นะครับเป็นออนไลน์ไปแล้ว <laughs> นะครับ6วัน4คืนนะครับเป็นทัวร์ต้นตำรับนะครับของเรานะครับ สำหรับ center นี้นะครับผมเราส่งให้ตลอดเนาะต้องแจ้งก่อนนะครับผมเราส่งให้ตลอดนะครับก็ไปชมในส่วนของ Grand นะครับอียิปต์นะครับ Museum นะครับแล้วก็ได้รับของที่ระลึกนะครับทุกท่านเลยนะครับถ้าใครจองทัวร์นี้นะครับได้รับของที่ระลึกเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆนะครับแจ้งคร่าวๆในส่วนของตัวโปรแกรมที่เราจะไปนะครับผมเราจะไป โดยสายการบินโอมานแอร์นะครับผมก็คือไปกรุงเทพแล้วเปลี่ยนเครื่องนะครับที่มัสกัตนะครับผมแล้วก็ไปประเทศโอมานนะครับสนามบินไคโรนะครับผมแล้วก็ประเทศอียิปต์นะครับก็จะมีอาหารเย็นนะครับวันนี้ไปถึงก็เข้าโรงแรมเลยเพราะว่าโปรแกรมนะครับที่เราเข้าโรงแรมเลยนะครับเราจะได้พักผ่อนนะครับผมเราก็ได้ปรับตัวด้วยมันก็จะทำให้เราสดชื่นก่อนที่เราจะไปเที่ยวเนาะนะครับไปถึงไปนอนพักผ่อนก่อนทุกคนนะครับไปนอนพักผ่อนก่อนที่จะเที่ยวนะครับ วันที่2นะครับผมเราก็ไปที่ไคโรนะครับผมแล้วก็ไปที่พีระมิดกิซ่านะครับผมแล้วก็ไปที่สฟิงซ์นะครับแล้วก็เมมฟิสนะครับแล้วก็ไปเมืองนะครับซัคคารานะครับแล้วก็ไปพีระมิดนะครับ ชั้นบันไดนะครับผมแล้วก็ชมในส่วนของศูนย์ผลิตกระดาษนะครับ ปาปิลูสนะครับผม วันนี้นะครับอาหารเรามีให้ครบให้ทุกมื้อนะครับไม่มีอิสระนะครับอาหารจัดเต็มทุกมื้อพักโรงแรมระดับ4ดาวนะครับผมทุกคืนนะครับ วันที่3นะครับเรามาที่ไคโรนะครับผมแล้วก็ไปที่แกรนด์มิวเซียมนะครับผมแล้วก็พิพิธภัณฑ์นะครับอารยธรรมอียิปต์นะครับแล้วก็ล่องเรือนะครับผมแม่น้ำไนล์นะครับพร้อมชมการแสดงระบำหน้าท้องนะครับผมหรือ Belly Dance นะครับผมโอ้โหน่าไปมากเลยนะครับโปรแกรมนี้คือเป็นโปรแกรมที่จัดเต็มอีกโปรแกรมหนึ่งนะถึงแม้เราจะไม่ได้แบบไปในส่วนของ Super Grand อียิปต์นะครับเราก็เป็นโปรแกรมนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่อยากให้หลายท่านได้ลองไปสัมผัสได้ลองไปดูนะครับเพราะว่าก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่ถือว่าไปแล้วได้เที่ยวครบเลยนะครับผมไปถึงแล้วได้เที่ยวครบเลยนะครับ วันที่4นะครับผมเราไปที่ไคโรนะครับเราไปเมืองอิเล็กซานเดรียนะครับอิเล็กซานเดรียก็คืออาจจะเป็นเมืองหลวงเอ้ยโทษทีครับเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2รองจากเมืองหลวงไคโรนะครับผมแล้วก็ไปป้อมปราการนะครับผมไปป้อมปราการนะครับ คิวเบย์ใช่ไหมครับแล้วก็หลุมศพใต้ดินนะครับโรมันนะครับผมแล้วก็ไปวิหารป้อมเปนะครับผมไคโรนะครับอันนี้นะครับผมวันนี้นะครับก็ได้ทานอาหารครบทุกมื้อเช่นกันอาหารอียิปต์นะครับผมก็จะมี สำหรับโปรแกรมอียิปต์นะครับก็จะเป็นอาหารท้องถิ่นบ้างนะครับแล้วก็จะเป็นอาหารจีนนะครับคละกันไปนะครับเราแจ้งทุกครั้งนะครับว่าคนไทยนะครับเราไปเที่ยวต่างประเทศนะครับเราต้องจัดในส่วนของอาหารจีนแล้วก็อาหารไทยให้ทุกท่านด้วยเพราะว่าเราจะไม่จัดอาหารอย่างเดียวนะครับให้เพราะว่าอาจจะมีอาหารจีนอาหารไทยคละกันแล้วก็จะมีอาหารท้องถิ่นคละกันด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของตัวโปรแกรมที่ไปเที่ยวประเทศที่เราไม่คุ้นชินนะครับก็จะมีจัดให้ทุกท่านนะครับผม วันที่5นะครับผมเราจะไปในส่วนของไคโรพิพิธภัณฑ์นะครับสถานนะครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอียิปต์นะครับผมอียิปต์นะครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอียิปต์นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่นะครับแล้วก็จะมีการเก็บในส่วนของทรัพย์สินสมบัติต่างๆนะครับที่เป็นของโบราณนะครับผมตั้งแต่สมัยที่ไคโรสมัยที่ เรียกว่าอะไรนะ กษัตริย์ของอียิปต์สมัยก่อนนะครับ ปกครองเนาะนะครับ ปกครองนะครับผม แล้วก็ไปที่สุเหร่านะครับโมฮัมหมัดนะครับอาลี แล้วก็ไปที่ป้อมปราการนะครับซาลาดินนะครับผมแล้วก็ไปโรงน้ำหอมนะครับน้ำหอมสไตล์อาหรับนะครับ แล้วก็ไปตลาดนะครับซานเอลคานะครับลิลีนะครับผม แล้วก็เข้าสู่สนามบินไคโร วันนี้นะครับก็จัดอาหารครบทุกมื้อจริง ๆ นะครับผมเนาะนะครับผมแล้วก็พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินี่คือเขาจะเอาของโบราณต่างๆ มาไว้นะครับ ไม่ว่าเป็นของฟาโรห์นะครับองค์ต่างๆครับการเดินทางนะครับจะเป็นกรุงเทพมัสกัตนะครับผมก็คือไปถึงมัสกัตประมาณ เที่ยง 25 นะครับ เดินทางโดยสายการบินโอมานแอร์นะครับก็ประมาณ 6 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะเป็นมัสกัตไคโรนะครับผมตอนนี้จะไม่ได้บินภายในนะที่รักนะครับ เพราะว่าเราไปไม่ได้เจาะลึกทั้งหมดนะครับ ถ้าเจาะลึกทั้งหมดจะเป็นอีกโปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่ผมแนะนำไปสักครู่นี้ก็จะเป็นซูเปอร์แกรนนะครับ วันที่ 11 เมษายนยังว่างอยู่นะครับ มาซื้อได้เลยนะครับผม ยังว่างอยู่นะครับครบขนาดไซส์อยู่ที่ 34 ท่านนะครับผม 34 ท่าน 20 ท่านออกเดินทางได้นะครับ แล้วก็ขากลับก็เหมือนเดิมนะครับ ขากลับเราจะไปโทษทีครับ ขาไปเราไปถึงไคโรประมาณ5โมงเย็นกว่าจะออกตมนู่นนี่นั่นก็6โมงนะครับ6โมงทุ่มหนึ่งก็ไปถึงก็ทานข้าวแล้วเข้าโรงแรมเลยนะครับ แล้วก็ไคโรมัสกัตนะครับ ผมก็ออกตี 1:15นะครับก็ถึงที่มัสกัตประมาณ7โมงเช้านะครับ ก็ใช้เวลาในการเดินทาง 4 ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อเครื่องนะครับที่มัสกัตมากรุงเทพนะครับ ก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมง ก็ถือว่า ไปกลับประมาณ 10 ชั่วโมงเนาะนะครับผมขาไป 10 ขากลับ10 ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ถือว่าไกลเท่าไหร่นะครับ เหมือนพอแล้วเราไปยุโรปนะครับ ผมประมาณว่าเราไปยุโรปนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมนี้ แล้วก็อีกโปรแกรมนะครับฝากด้วยนะครับ ผมเป็นโปรแกรมหนึ่งนะครับ ผมก็คือโปรแกรมนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของตัวอียิปต์เช่นกันนะครับ ช่วงนี้ขายอียิปต์มากๆเลยนะครับ เพราะช่วงนี้ลูกค้าสอบถามอียิปต์กันค่อนข้างเยอะ แล้วก็การทำวีซ่ามันก็ไม่ได้ยากทุกคน การทำวีซ่าไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้คือทำวีซ่าง่ายมากๆเลยนะครับ ผมทำวีซ่าง่ายมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคลาสสิกบีอียิปต์7วัน 5 คืนนะครับ ผมมีเดินทางวันที่ 21 ถึง 27 มีนาคม 4 ถึง 10 แล้วก็ช่วงสงกรานต์ผมแนะนำให้เป็นช่วงสงกรานต์ดีกว่าที่รักวันที่ 11 ถึง 17 นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็เดินทางโดยสายการบินโอมานแอร์เช่นกันนะครับ ไปไคโรอัสวานนะครับอาบูซิมเบลนะครับลุกซอร์นะครับ ผมแล้วก็นอนบนเรือ4คืน โอ้นอนบนเรือ4คืนนี่น่าไปมาก แล้วก็จะมีขี่องค์ขี่อูฐด้วย โปรแกรมนี้นะครับพักโรงแรมระดับ 5 ดาวเลยนะครับผมโปรแกรมนี้พักโรงแรมระดับ 5 ดาว นอนที่ไคโร 1 คืนนะครับนอนไคโร 1 คืน แล้วก็นอนบนเรืออีกตั้ง 4 คืนที่รักนะครับนอนบนเรือ 4 คืนสุดยอดมากนะครับวีซ่าอียิปต์3ถึง30ถึง45 วันนะครับหนังสือเดินทางนะครับเป็นคนไทยนะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 18,988 บาทเท่านั้นนะครับผม ถูกมากนะครับ ก็โปรแกรมที่ไปนะครับจะเป็นพีระมิดนะครับ แล้วก็สฟิงซ์นะครับผมแล้วก็กิซ่านะครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ร่องเรือนะครับผมร่องเรือโบราณนะครับเฟลูกะนะครับผมเสาหินนะครับ โอนะครับผมเบลิสนะครับวิหารคอมนะครับออมโบนะครับมหาวิหารนะครับผมมหาวิหารอาบูนะครับซิมเบลนะครับผมแล้วก็ชมหุบผานะครับกษัตริย์วิหารเอนฟูนะครับแล้วก็วิหารคานัทนะครับวิหารลุกซอร์นะครับผมตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่เราไปก็ถือว่าได้เที่ยวคุ้มเช่นกันนะครับเที่ยวคุ้มแล้วก็เที่ยวเต็มเที่ยวหนักทุกๆวันนะครับ ไม่เที่ยวหนักดิเที่ยวสบายๆนะครับผมอาหารครบทุกมื้อนะครับพักโรงแรมระดับ 5 ดาวนะครับผมพักโรงแรมระดับ 5 ดาวนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมอาหรับนะครับผมมีใส่ในรายละเอียดนะครับเข้าไปนะครับในเพจเรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนจะไปชมก็เข้าไปชมได้ที่เพจ MADELA TRAVEL นะครับเพจ MADELA TRAVEL นะครับผมเพจ MADELA TRAVEL เนาะนะครับถ้าใครสนใจนะครับจองทัวร์ซื้อทัวร์นะครับสอบถามมาที่เบอร์นะครับเบอร์โทรศัพท์ของบริษัทก็ได้นะครับ 063-056-6253 นะครับ 063-056-6253 นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ 0849415701 ก็ได้นะครับผม 0849415701 นะครับผมถ้าใครไม่มั่นใจนะครับสามารถนะครับโทรมาที่เบอร์บริษัทก็ได้นะครับเบอร์ออฟฟิศนะครับก็จะเป็นเบอร์นะครับ 021491499 นะครับ 021491499 นะครับโอเคขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ